บอยเงยหน้านิดหนึ่ง
ดีเอามามิมามิมามิอ่ามานี่น้องเมย์ค่อยๆอันนี้ทำค่อยๆแน่ค่ะอ่าจับตรงปลายค่ะอ่าอืม
อ่ะแม่มานี้ อ่า อ่า
อ่า แล้วก็มือ
ดีนะ
พนมมือขอพรค่ะ
แข็งแรง
อ่า
มีสติปัญญามากๆนะ
ก้มเข้ามาใกล้ๆสิก้มเข้ามาใกล้ๆพ่อเอ
อ่า
ออ่ารักเออเขารักกันนะหอมกัน
ไม่ หาไมโคร
อ่ะใช่รดน้ำพ่ออ่ะ
อ่ารถนะ
อ่าทำไงอ่า ไม่ใช่ลงน้องไม่ต้องก้ม
เอาแล้วไม่ไปนั่งสองคนเนี่ย
เอออ่าแม่นี่แม่อยู่กับพ่อ
อ่ามารถเออรถแม่มีด้วยพ่อด้วยอ่ะ
อืมไป ได้อืม
เอามือ
เงยนิดหนึ่งเงยหน้านิดหนึ่งตุ๊ก
อืม
อ่า
เออ บอยเงยหน้านิดหนึ่ง
อืม
อ่าให้มามีด้วย
อ่าแม่ตุ๊กมา
นั่งคุกเข่าเลยลูก
นั่งคุกเข่าดีเอามามิมามิมามิอ่ามานี่ดียกก็ดีๆยกอ่าโอเคอ่ามารับพรค่ะมารับพรค่ะวางไว้อ่า
เอานะอ่ะแม่มานี้ อ่า โอเค อ่าขอให้พร
มานี่มานี่มานั่งตรงนี้
เมย์มีสุขภาพแข็งแรงนะ
มานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้อ่าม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 าตรงนี้มานั่งมานั่ง
เรียนหนังสือเก่ง
นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้เดี๋ยวแม่ให้พร ไป
ๆอืม
อะไร
จะให้พ่อเป็นเงาะป่านี่
ไม่ ไม่ได้ไม่เอาไม่ทำดีน้องเมย์ทำนี่ยกมือยกมือนั่งตรงนี้นั่งแล้วแม่ทำสอนแม่สอนไม่ใช่นั่งลงนั่งลงแต่แม่สอนนั่งคุกเข่า
อ่ามา นั่งลงอ่าถ่ายรูปคู่อ่ะ
เนี่ยอ่านั่งคุกเข่าอ่า ไม่ใช่ไม่ใช่คุกเข่าแล้วก็ยกหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้ยกมือขึ้น อ่าแล้วรับพรขอให้น้องเมย์เป็นเด็กดีนะคะ นะ แล้วก็พ่อขอพ่อขอพรพ่อพ่ออ่าไปแม่
อืม อ่าขอให้เป็นเด็กด
ขอ อื
ี
ม
ให้มีสติปัญญามาก
เมย์หันหน้าหน่อย
หันหน้าไปค่ะ
เออ แหม ไม่ยิ้มเลยเมย์
ขอบคุณค่ะไป
ๆไป
ดูสิตุ๊กดีป่ะ ไม่ดีก็ดู ตั้ง